มาแล้วครับหลัง แต้มแรกครับแต้มแรกนี่โอ้ตัวงามอยู่ตัวนี้ไหมตัวไข่อยู่ครับเนี่ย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  นี่ เดี๋ยวขึ้นฟังกันครับขึ้นฟังกัน มาแล้วครับแต้มแรกครับ นี่เห็นหัวอยู่นี่ เนี่ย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  นี่ โอ้นี่นี่ครับ อืมโอ้ โอ้ตัวพ่อปนอยู่ เนี่ย ครับพี่น้องครับ หลังนี้ดึงอยู่ครับนี่ นี่ ตัวไข่อยู่ครับตัวไข่อยู่ มาเมืองหลังนี่ครับ เบ็ดปูไปน้ำ น้ำเลยโอ้พูน โอ้ ปลาครับ แสดงว่า โอ้ ตัวผมไงครับโอ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืม ตัว ตัวใหญ่ นี่ครับ
ไม่เห็นไปอินเว้ย
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินถิ่นวาปีครับ
เออ
มื้อนี้มานำกันหาคนครับ อ่าผู้กองคำพันธ์ผู้แรกครับอ่าผู้ที่สองไส้โศกครับ
ครับ
ผู้ที่สามพระอินทร์ครับเอาพระอินทร์มาใส่เบียดน้ำมือเนี่ย <laughs> ผู้ที่สี่กับนั่นน้องให้นะครับ ผู้ที่ห้า
นั่นเดียครับ
ไอ้
นั่นเดชครับนั่นเดชนั่นเดช
นั่นเดชครับนั่นเดชเออเอา
ข้างวัด
คุณรอรอ
อ่าก่อนสิรับชมอย่าลืมนะครับเด้อ อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้น้ำครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับ
เออแล้วแล้ว
ที่เข้ามารับชมครับเอามาหอนหมองไส้เลยที่แยกย้ายกันไปไส้ครับบัดนี้
ใหญ่ได้ไหม
เอา อ่ามันหมานเด้อมันหมานเอาแยกย้ายกันไปครับ
ลองใส่ห้อง
เงี้ยที่ใส่มือนี่คือเงี้ยจิหลีดนะครับเด้อ เงี้ยจิหลีดจิหลีดจิหลีดจิรอบานเฮานี่ล่ะเอา เดิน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 ครับพี่น้องครับหลังแรกแหกหมันครับ หลังแรกแหกหมันอยู่ใส่นี่แหละครับ ครับ นี่จิริต <laughs> ถนัดปัก ปักก้นนะครับ ปักปลายก้นสุดนี่แหละครับนี่นี่ อ่าเราก็อีกใส่ลงไป เออ ลอยอยู่น้ำนะครับเออ เนี่ย เอา เอาลอยของยาของยังอยู่นี่ละ เออเนี่ยครับ เรียบร้อยครับหลังที่หนึ่งครับ ครับหลังที่สองครับ ที่สองใช่นี่เลย นี่ครับ เอาลอยน้ำอยู่นี่ละ ที่สองเรียบร้อยครับครับหลังที่สามครับ นี่ ครับ อ๋อ นี่แหละครับ ใส่ให้ลอยไว้จังสิแหละครับ ลอยดิ้ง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 อยู่นี่ละอ่านี่ เรียบร้อยครับหลังที่สาม ฮะมานี่ก็ที่ใส่ไปนี่ครับกันกัน ใส่ไปนี่ เราก็ มานี่โค้งขึ้นมานี่ครับเนี่ย ไปนี่ไปเนี่ยโค้งขึ้นมาปุ่นเราก็จะไปทางปุ่นกับปุ่น ตอนกลับก็อาจจะใส่ในหนองในสระในห้วยนี่แหละครับ เอา ใส่ให้เมืองสามหลังซ้ำนี่เลยครับเด้อ เอาจังมาลุ้นนำกันตอนยามเนาะครับเนาะเอาขอใส่มันเร็วกันครับ ฮะ พุ่นพุ่นมาตกป่าอยู่กับมี อ่าสามคนหนึ่งอยู่พุ่นครับพุ่นพุ่น อ่าอีกคนหนึ่งไปคนละฟังไปทางนี้ครับเนี่ยเนี่ย ไปทางฟังนี่เอา จังมาติดตามนำกันครับ ครับพี่น้องครับอ่า ใส่เบ็ดแล้วแล้วครับอ่าเวลาประมาณ เกือบสี่หกโมงครับห้าโมงกว่าๆเกือบสี่หกโมงแรงแล้ว อ่าใส่เบ็ดแล้วแล้วครับอ่าบาดนี้สียาง อ่าไล่กลับขึ้นเป็นถือโอกาสเป็นการยามกลับเนาะครับเนาะ <laughs> เอามาลุ้นนำกันครับเพื่อมีแต่มีโตสิท้ายเมืองเด้อครับเด้อ เอานี่แหละครับ หลังสุดท้าย เนี่ย วันนี้เงี้ยจิหลีดนะครับเด้อเอา อ่าสีย่างไล่กลับขึ้นครับนี่นี่เงี้ย โอ้ย นี่ครับเงี้ยจิหลีด เปลี่ยน มาลงเคียงอยู่นี่แหละ <laughs> เอาป่านนี้ที่ย่างกลับขึ้นครับ ทุกกาดว่ายามยามกัดยามกลับกันแล้วกันโอ้ยโอ้ผิดบ่ถึก <laughs> เอานะครับ ใส่ไปหอดพูนพุ่นพุ่นพุ่น กลับมานี่แหละครับเอา อ่านี่ตะเวน กำลังสิตกดินนะครับหาโมงกลัวเกือบสี่หกโมงแล้ว เอา มาลุ้นน้ำกันครับอ่ามีแต้มมีโตสิท้ายเมืองเด้อครับเด้อ เออมาลุ้นน้ำกัน โดนแล้วว่าได้มาใส่เบ็ดครับ มาเที่ยวนี้สิหมานอยู่ที่ เจ้าหวยเจ้าน้องเพิ่นสิให้หลายอยู่ดอกมื้อนี้ เพิ่นเหลือตนศาสตร์บ่มาโดนหรอก <laughs> ฮะ มายามเพิ่นโดนโดนมายามเอา เอาจังมาลุ้นน้ำกันครับ ครับหลังนี่ครับ ดึงยุกดึงยุนี่นี่ นี่ โอ้ปลาคอน้อยครับ ปลาคอน้อยเหรอ น้อยปานไหนก็สิเอาไว้กันพ่อได้พ้นอยู่หรอกครับนี่ พ่อน้อยปานไหนหรอก โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาครับ นี่ ฮะ ฮะ โอ้ <laughs> อ่านี่ นี่ครับ อ่า พอได้ปนพอได้ปนโอ้แต้มแรกแหกหมานขายางกลับครับนี่ เอา อืม นี่ อ้าวพอได้กินได้อยาก พอได้ปนครับพอได้ปนอ้าวเก็บครับเก็บ ครับหลังนี้ครับ หลังนี้ดึงย่วงหัน เฮ้ย นี่แหละครับ พอได้ตืมกันเอา โอ้ เอา เก็บครับเก็บ ครับพี่น้องครับหลังข้างหน้าครับ ดึงอยู่ เงินปลาอย่างงู้นนี่นี่นี่ดึงอยู่นะ โอ้ปลาคอครับปลาคอปลาคอ ปลาคอเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาครับ นี่ ฮะเอาเมืองโตมันมัน ตัวน้อยกับเมืองตามน้อยเนี่ยครับ โอ้ย นี่ อืม โอ้แต่ว่าใหญ่กว่าหมู่อยู่เลย พอได้ปนอยู่ครับ <laughs> ฮะพอได้ปนพอได้ปน ใส่เหยื่อไว้เกินครับมัน ใส่เหยื่อไว้ก่อน ครับพี่น้องครับเวลาทุ่มหนึ่งครับ มายามเบ็ดรอบที่หนึ่งครับยามเบ็ดรอบแรก อ่า มาเมืองกันนะครับสิเป็นจังไดมาลุ้นนำกัน นี่มีแต้มมีโตบ่ อืมโอ้แม่งคือหลายแต่ว่า แต่เก่าแม่งหลายๆสิหมันเนี่ย <laughs> อันนี้ อันนี้มันสิกู้ไปใส่หม่องอื่นซะเนาะเนาะ นี่หลังแรกครับ มันอยู่ไกลคนบดกู้ไปใส่หม่องอื่นซะเนาะ อืม หลังที่หนึ่งกับหลังที่สอง สิกู้ไปใส่หม่องอื่นครับ เพราะว่ามันอยู่ไกล คนย่างคนเที่ยว ฮะ ฮะ เดี๋ยวจะยามไปเรื่อยๆนะครับเด้อมีแต้มมีตัว ผมได้สิท้ายเบิ้งครับเอามาลุ้นนำกันครับ มาแล้วครับหลัง แต้มแรกครับแต้มแรกนี่โอ้ตัวงามอยู่ตัวนี้ไหมตัวไข่อยู่ครับเนี่ยนี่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  นี่ เดี๋ยวขึ้นฟังกันครับขึ้นฟังกัน โอ้ ตัวงามตัวงามครับนี่นี่นี่ เอามาเมืองโตเพิ่นครับบัดนี้ โอ้ ตัวงามอยู่ ตัวงามอยู่ครับ แต้มแรกแหกหมันครับ นี่ อย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่ โอ้นี่ นี่ครับ มึงใกล้ๆนี่ โอ้ ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ ตัวงามตัวงามอ้าว แต้มแรกแหกหมันครับ นี่ เป็นงามไปเลย โอ้ ฮะเรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะมันใส่เงี้ยไว้ครับบัดนี้ เออเอาใส่เงี้ยไว้ หลังนี้มีอาการครับดึงอยู่ครับนี่ เนี่ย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 ปลายังล่ะ โอ้ปลาเข็งครับปลาเข็ง โอ้ปลาเข็งแม่ละหาแสนเลย <laughs> ปลาเข็งไงครับปลาเข็งไง เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นมาปนกัน มันติด ของเดี๋ยวสิอัน เดี๋ยวสิบ่ได้ปน <laughs> อ่าครับปลาเก่งไง ตัวไงตัวไงเนี่ย อ่าเอาที่เก็บเก็บเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวที่เก็บเลยเด้อนี่ ปลาเข็งใหญ่ครับปลาเข็งใหญ่ นี่ เอา ปลาเข็งใหญ่เลยไปปนแล้วครับมัน ปนแสบเลยเพิ่นว่าปลาเข็ง เอาเก็บเลยเด้อครับเด้อเก็บเลยครับ มาเมืองหลังนี่ครับ เออ เนี่ย ถือโดนผลมั้งนี่ เงาเหรอครับเนี่ย เงาเงา โอ้ สิบ่เหลือที่บัด เอา นี่แหละครับมันจมน้ำโดนผด อืมเอา เดี๋ยวเก็บได้เด้อครับเด้อ เลยเก็บเลย โอ้ตัวงามอยู่ตัวนี้นะ ตัวใครอยู่ แต่ว่าตุยแล้วครับ <laughs> เอา เก็บครับเก็บเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงไปยกโตครับมัน สอง นี่ไหนสองกับตัวนี้ ตัวไข่เนี่ยขึ้นบ่ อืม ไปนี่ละ อืม เออ เออพูดละ หลังนี้มีอาการครับ โอ้โหนั่นนั่นนั่นโอ้มีปลาอยู่ครับนี่นี่ นี่ เป็นปลาคอน้อยครับนี่ เอาเก็บเล็กผสมน้อยใส่กันนี่แหละครับเอา เอาพี่จับเลยครับ กำหัวบ่เห็นนะ โอ้ใส่เงี้ยเลยครับบัดนี้ เนี่ยจิลิตจิลิตจิลิต ขอก้นจึ๊บ ลอยน้ำไว้ ดิ้ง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 เอา ของยาของยังไว้นี่ละอืม อืมเอา น่ากินตัวใหญ่กว่าเก่าเด้อบัด ครับพี่น้องครับเวลาสามทุ่มครึ่งครับ มายามเบ็ดรอบที่สองครับ อ่า มาเมืองกันนะรอบนี่เป็นจังไหน เป็นจังมี ปลาคอใหญ่บ่ <laughs> ฮะ มีแต้มมีโตบ่ ยามรอบนี้ก็จิ นอนพักสักกันครับ หลังแรกเป็นยังไงนี่ โอ้ ลอยน้ำน้อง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 อยู่ชีวิต ฮะ หลังที่สองเป็นยังไงบ้างนี่ หลังที่สอง เนี่ย มีอยู่ <laughs> ฮะ หลังที่สาม หลังที่สามเป็นจังได้ โอ้ยหมดเงี้ยเดี๋ยวสิท้ายเงี้ยไปเกินครับ อ่ามานี่ก็จะยามไปเรื่อยๆเลยครับเด้อ มีแต้มมีโตหมองใดสิท้ายเมืองเนาะครับเอา มาลุ้นน้ำกันมาลุ้นน้ำกัน มาแล้วครับแต้มแรกครับ นี่เห็นหัวอยู่นี่ เนี่ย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  นี่ โอ้นี่นี่ครับ อืม โอ้ตัวพ่อปนอยู่ เนี่ยอ่า พอได้ปนพอได้ปนเออนี่ครับ เดี๋ยวขึ้นมา ชุบ <laughs> เออนี่เอา อืม มึงตัวมันครับอันนี้ อืมเติมแรกแหกหมานมา ว่าไงปันเด็กอะ ถือว่าใครอยู่หรอครับเนี่ย พอได้ปนได้เกี่ยวอยู่ <laughs> เนี่ยครับ เอา เนี่ยเอาเก็บครับเก็บ อ่ามานี่ก็ติใส่เงี้ยวไอ้ตัวมัน รอบยามมือเศร้ามือ รอบกู้ก็ติ ในมีแต่มีตัวเพิ่มอีกตัว ครับพี่น้องครับ หลังนี้ดึงอยู่ครับนี่ นี่ ตัวไข่อยู่ครับตัวไข่อยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวขึ้นมาครับ นี่ นี่ โอ้โห ตัวงามครับตัวงามตัวนี้ อ่า ครับ นี่ อ๋อ เต็มกำเลยนี่ครับเนี่ย อืม อ่านี่ครับ เดี๋ยวเก็บเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวเก็บเลย อ่าแต่ตัวใหญ่ตัวงามอยู่ใครอยู่ครับเนี่ยใครอยู่ใครอยู่เอาเก็บเลยครับเก็บเลย เอา หลังนี่ถืออยู่ครับเนี่ย ปลาดินอยู่เนี่ยปลาดินอยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย โอ้ พอปนครับพอปน พอได้ปนพอได้ปนเนาะ พอได้ปนพอได้ปนนี่ครับ เนี่ย พอได้ปนได้เจียวตืมกันไปเนาะครับเนาะ <coughs> เนาะ เดี๋ยวจะปลดเลยนะครับเด้อเดี๋ยวจะเก็บเลยครับ เก็บเลยครับเก็บเลยครับ ครับพี่น้องครับเวลา ตีสองครึ่งครับเกือบตีตีสามแล้วละ อ่า มา กู้เบ็ดครับรอบนี้ รอบสุดท้ายแล้ว กู้เบ็ดหลังแรก โอ้เงี้ยยังดีๆอยู่ <laughs> ฮะ เงี้ยยังดีๆอยู่ หลังที่สองกะ เป็นจังไดอ๋อ เอา เอาสิกู้ไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ อ่ากู้ไปเรื่อยๆมีแต้มมีโตเดี๋ยวทายเมืองนะครับเด้อเอา มาลุ้นน้ำกันครับมาลุ้นน้ำกัน บรรยากาศจะได้ยังหนาวหรือเปล่า <laughs> เอาเอาเอามาลุ้นน้ำกันครับ มาเมืองหลังนี่ครับ เบ็ดปูไปน้ำ น้ำเลยโอ้พูน โอ้ ปลาครับ แสดงว่า โอ้ ตัวผมไงครับโอ้ย โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืม ตัว ตัวใหญ่ นี่ครับ ของเนี้ยของหญ้าของหญ้า ครับโอ้ ตัวใหญ่ โอ้ ประมาณเจ็ดแปดขีดครับ อ่าโอเค ของหญ้า อืม ปุ่น ตัวผมใหญ่เลยครับปุ่น ตัวใหญ่เลย มายำ มายำมาท่าน ติดหญ้ามันขึ้นไม่ได้ ตุยเลย นี่ครับป๊าดก็ มันตัวน้อยๆได้ครับเนี่ย โอ้ เก็บครับเก็บโอ้ นี่ตัวใหญ่ เบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง โอ้นะโตปลาเว้ยอุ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 ้ย นั่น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  ปลากระหนาวว่อง <laughs> ครับอ๋อเนี่ย เนี่ย เอาเดี๋ยวขึ้นมา โอ้ ปลากระหนาวพ่อปลา นี่ครับ เดี๋ยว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  พอปนอยู่ครับเนี่ย พอได้ปนเอา เอาเก็บเลยเลยครับเด้อ โอ้ย พอได้ปนพอได้ปน อ่าเก็บครับเก็บเรียบร้อยครับเรียบร้อย ดินอยู่ครับเนี่ย โอ้ เนี่ย โอ้ ปลาขอหน่อย เฮ้ย น้อยครับเดี๋ยวนี้ พอได้ปนบ่เนี่ย เอาตื่มกันเนาะครับเนาะ อุตส่าห์มากินให้ <laughs> เอาพอได้ปนอยู่รอนี่ เอาเก็บเลยได้ครับเด้อ เอา โอ้